ย้อนๆ ลงหันมันกินเลยครับ นี่ครับ สายเหยียดตึงที่หลีเลยครับ แบบนี้กินแล้วครับ รอมันกลืนแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะดึงให้เบิ่งเลย ปล่อยมันกลืน เดี๋ยวมาลุ้นกันเลย วันนี้ดึงนะครับ ดึงไปแล้วครับ มัน เดี๋ยวผมจะกระตุกให้เบิ่งเลย เรียบร้อยครับ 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 สู่มืออึดๆ เลยครับ นี่ครับ ลักษณะของฮูมันอาจสิเห็นบ่ชัดนะครับนะ มันย้อนแสงจังหน่อย บางทีจังเลย นี่ครับ ลักษณะของฮูมันนะครับนี่ อันนี้น้ำมันยังบ่ทันได้ลดไปฮอดครับ นี่ครับ มันจะมีฮูครับนี่ครับ มันจะมีฮูที่ว่าไล่ระดับลงมาเรื่อยๆ ครับ ฮูที่มันไว้หายใจนะครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องไดอารี่นายพรานนะครับ มื้อนี้สิพามาใส่เบ็ดปลาไหลครับ เป็นการแบบหยอดฮูปลาไหลนะครับนะ วิธีนี้นี่หวังผล 90 ถึง 95% เลยครับ ก็คือว่าคันเฮาเห็นฮู เฮาจกเบิ่งก่อนครับ คันมันมีโตนี่น้ำมันสิกระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงครับ แต่ถ้าคันเฮาก็สิบ่รู้ 100% นะครับ ว่ามันมีหรือบ่มี แต่เฮาก็หยอดเหยื่อไปเลยครับ คันเฮาเห็นฮูมันแล้วนี่ 90 ถึง 95% ครับ ได้โตแน่นอนครับ เดี๋ยวมื้อนี้ไปรอลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่ เดี๋ยวผมสิไปถ่ายฮูของปลาไหลให้เบิ่งพร้อมเด้อครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ ขอบคุณครับ ถ้าเบิ่งแล้วมักก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ฝากช่องไดอารี่นายพรานนำเด้อครับ ตอนนี้เห็นฮูหนึ่งแล้วนะครับ การหาฮูปลาไหลนี่ เฮาสิเบิ่งไล่ระดับลงมาครับ มันสิเป็นสระน้ำที่ว่าน้ำมันค่อยๆ ลดระดับลงมาแล้วนะครับ ในหน้าหนาวนี่น้ำมันสิค่อยๆ ลดระดับ ลดระดับลงมาเรื่อยๆ แล้วมันสิมีฮูเก่ามันครับ อยู่ตามฝั่งตามหยังสิ เฮาเหลียวเบิ่งนี่ ผมสิให้เบิ่งครับ นี่ครับ ลักษณะของฮูมันอาจสิเห็นบ่ชัดนะครับนะ มันย้อนแสงจังหน่อย บางทีจังเลย นี่ครับ ลักษณะของฮูมันนะครับนี่ อันนี้น้ำมันยังบ่ทันได้ลดไปฮอดครับ นี่ครับ มันจะมีฮูครับนี่ครับ มันจะมีฮูที่ว่าไล่ระดับลงมาเรื่อยๆ ครับ ฮูที่มันไว้หายใจนะครับเนาะ มันจะไล่ระดับลงมากับน้ำเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ครับ แล้วก็มาเป็นฮูนี่ครับ นี่แหละครับ เฮาสิใส่ตามฮูแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดวิธีใส่ให้เบิ่งเด้อครับ มื้อนี้เหยื่อที่ใส่เป็นเหยื่อเศษเนื้อไก่เด้อครับเด้อนี่ เศษเนื้อไก่ครับ กับเบ็ดเบอร์ 12 ครับ เป็นเบ็ดตาโชกุนเบอร์ 12 นะครับ สาย PE นี่เป็นสาย PE 50 ปอนด์ครับ เฮาก็เสียบเหยื่อครับ เสียบเลยครับเหยื่อนี่เสียบพันๆๆๆกับเบ็ด นี่ครับให้ปลายมันโผล่นิดนึงนะครับเนี่ย ให้เราจับไปแล้วรู้สึกว่าแบบเบ็ดมันโผล่ต่ำมือเราจักหน่อย นี่ครับแล้วเราก็หยอดลงไปเลยครับ นี่ครับหูมันเราเอานิ้วแหย่ก่อนครับ นิ้วแหย่ก่อนจักหน่อย แล้วก็หาไม้ครับ หาไม้หาเศษหญ้าเศษหยังก็ได้ครับ แหย่เข้าไปครับ บ่โดนครับ ถ้าสายกลับมาแล้วสายตึงนี่ แสดงว่ามันกินแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหาหูอื่นต่อครับ ไปครับ นี่ครับลักษณะเราสิใส่ทิ้งไว้แบบนี้นะครับนะ เอาไม้ปักไว้ทั้งโคกจังซี่ครับ ตรงนี้เป็นหูมันนะครับเราก็เอาเหยื่อเอาไม้ยัดเข้าไปในหูมันครับเราจกเบิ่งก่อนครับ คันหูมันไปทางใดก็เอายัดเข้าไปตามหูมันล่ะครับเดี๋ยวกลับมาเบิ่งครับคันเชือกตึงแสดงว่ามันกินครับ เดี๋ยวว่าหันมันกินเลยครับมันดึงไปแล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง ที่เห็นสายย้อนๆว่าหันมันกินเลยครับ นี่ครับสายเหยียดตึงที่ลีเลยครับ แบบนี้กินแล้วครับรอมันเกินแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะดึงให้เบิ่งเลย ปล่อยมันเกินก่อนครับ ตอนดึงเนี่ยต้องกระตุกจักหน่อยนะครับกระตุกทีหนึ่ง กระตุกทีหนึ่งครับ เรียบร้อยครับติดแล้ว เดี๋ยว ครับ ติดแล้วครับนี่คืออยู่แล้วครับ อู้ ปากสีครับ ไม่ครับเอาไหมรุ่นกันต่อครับ ไปครับหาหูไหม กินทันทีเลยครับเอาลงครับ น้ำพุ่งขึ้นมาเลยครับ มาลองดูว่าเขาจะอยู่หรือเปล่า หาหญ้าแหย่ส่งเหยื่อลงไปหน่อยครับ เผื่อรูมันลึกมาก ส่งให้ใกล้ให้ลึกที่สุดเท่าที่จะส่งได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลย รูนี้สวยจริงๆครับ นี่ เดี๋ยวรอดูว่าจะมีตัวไหม เจออีกรูนึงนะครับ เหยื่อหมดแล้วครับ เหยื่อมันน้อย ใส่ไปเลย นี่ครับ น่าจะมีไซส์อยู่ครับ รูเบิ่มเลย ครับ รอเลยครับ เดี๋ยวรอชมครับ หลายรูครับ 4-5 รูใส่ไว้ นี่ดึงนะครับ ดึงไปแล้วครับ มัน เดี๋ยวผมจะกระตุกให้เบิ่งเลย เรียบร้อยครับ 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 สู่มืออึดๆเลยครับ อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว ยังอยู่ครับ ยังอยู่ ยังอยู่ครับ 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 โอ้ อยู่ลึกครับ อยู่ลึก เดี๋ยวครับ เดี๋ยว โอ้ บ่ยอมครับ บ่ยอม เราต้องขุดเอาครับ โอ้ เลิกใส่ได้เลยครับ จกมันออกมาครับ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว อย่าหลุด อย่าหลุด มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย โอ้โห มันหลุดทั้งโคกครับ โอ้โห โอ้โห อื้อหือ นี่ครับ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวใหญ่อยู่ <laughs> โอ้ย นี่ครับ ที่มันหลุดอะ ตะขออ้าเลยครับ สงสัยเบอร์ 12 สิบ่เวิร์กซะแล้ว โอ้โห นี่ครับ เรียบร้อยเลย นี่ครับ โอ้ เสียดาย ไหมครับ เอาไหม
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเด้อครับ มื้อหลังสิไปแก้มือให้เบิ่งครับ ฝากช่องไดอารี่นายพรานพร้อมเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ